เริ่มต้นข่าวแรกกันที่จังหวัดลำพูนนะคะ ศาลจังหวัดลำพูนค่ะจัดพิธี หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีวันศาลยุติธรรม น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายภัทรพลเอกทันผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธี หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีวันศาลยุติธรรม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงบทบาทในการวางรากฐานระบบการศาลยุติธรรม โดยได้รวมศาลที่กระจัดกระจายอยู่ตามกระทรวงกรมต่างๆ ให้มารวมไว้ในที่แห่งเดียวกัน เพื่อให้การพิจารณาพิพากษาคดีดำเนินไปตามมาตรฐานที่ยอมรับโดยสากลไม่ล้าหลังและทรงจัดระบบกฎหมายและระเบียบทางการศาลขึ้นใหม่ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ ศาลจึงเป็นที่จึงเป็นสถาบันที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ
ทางนี้นะคะหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะนายวรยุทธนวรัตน์พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันปลูกต้นลำไยและต้นมะม่วงจำนวนสองต้นเพื่อให้เกิดความร่มรื่นในบริเวณดังกล่าวค่ะ